นี่คือร้านหมูแดงที่คนนครปฐมเขารู้กัน หมูแดงหั่นมาแบบบางๆ หอมกลิ่นควันเตา เปิดมาแล้วหลายสิบปี คนรอคิวทั้งวัน หมูกรอบที่นี่ก็มี ถ้าใครมาเที่ยวนครปฐมนะ มาร้านนี้ได้เลยทุกคน ชื่อว่าข้าวหมูแดงหงส์หยก ร้านอยู่ริมคลองใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์ที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมูแดง หมูกรอบ ไก่อบ หมูแดงของที่นี่จะย่างโดยกรรมวิธีแบบโบราณ หอมกลิ่นควันเตา หมูกรอบเขาก็อบมาหนังนี่กรอบกรอบเลยทุกคน ร้านนี้เนี่ยจะหั่นหมูมาแบบบางๆ คิวนี่เยอะทั้งวัน ถ้าไปกินที่ร้านเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิด ข้าวที่เขาใช้เนี่ยจะแบบสไตล์ร่วนๆหน่อยทุกคน กินกับหมูกรอบนี่เคี้ยวโคตรมัน และแอดนี่โคตรชอบน้ำราดเขาเลย มันจะไม่ติดหวานทุกคนจะออกแนวเค็มๆ และน้ำจิ้มของที่นี่ไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะครับ เป็นซีอิ๊วขาวที่ใส่กับพริกตำและก็มะนาว อาจจะดูแปลกแต่อร่อยเหลือเชื่อเลยทุกคน ไม่ว่าจะหมูแดงหมูกรอบทุกคำที่เรากินไปเนี่ยจะได้กลิ่นหอมควันเตา คือกินเบิ้ลได้เลยทุกคนเพราะมันไม่เลี่ยน ร้านนี้เขาทำไม่ติดหวาน และก็ลองสั่งไก่อบมาดู เหลือเชื่อมากทุกคนไก่โคตรนุ่ม กัดทีนี่เนื้อร่อนออกจากกระดูกได้เลยอะถ้าอยากกินหมูแดงสไตล์โบราณร้านนี้ได้ตอบโจทย์เลย ราคาไม่แพงเริ่มต้นแค่ 40